สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม เพิ่นว่าผู้ผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่าว่ามื้อนี้มื้อนี้ฮ้อนกว่าเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเมื่อวานนี้มีลมบ่คะ มื้อนี้บ่ลมบ่ บ่อยากปานใดว่าซั่นลมลมบ่ปานใด ฮ้อนมื้อนี้ว่าซั่น ให้เพิ่นอันเลี้ยงอยู่ทงนะ มื้อนี้อัน มื้อนี้ค่ำแล้วเนาะแต่หักแดดเนาะ เพิ่นก็เลยยังบ่เอาขึ้นมานะเพิ่นก็เลยให้เล็มหญ้าอยู่ทางใต้พู้น ยังบ่เอาขึ้นมา มันฮ้อนหลายว่าซั่น ให้มันเล็มหญ้าก่อนว่าซั่น อันนี้เพิ่นเผา เผางัว กางคันโฮมอยู่นี่ แดดแห้งได้มื้อนี้ว่าซั่น แดดกว่า กว่าวานนี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าหนองประโคบ พิกัดอยู่หนองประโคบทุ่งหญ้าหนองประโคบ บ่อยากเมื่ออยากกินหญ้าที่มันฮ้อนติ บ่อยากเมื่อมื้อนี้ว่าซั่น ทีนี้จะข้ามทางมาถ่าย ถ่ายทางเขา บ่ข้ามถนนนะอันข้ามถนนมาแล้วจะมาเอาตรงนี้ ตรงนี้มันจะ รวมเป็นสายเลย ข้ามมาละ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ความทางมาละ อันนี้คือมาจากดงประโคเพิ่นละ ความทางมาทางฝั่งนี้จะเป็นไปดงประโค ไปทางนั้นจะไปสามขา ซ้ายจะสามขวาสามขา ขวาจะไปดอนทอย ตรงมานี่จะไปถ้ำเต่านะ ถ้ำเต่า เอาควายเขาลงไปหันแล้วบัดนี้ ควายเขาแยกบัดนี้ แยกกัน ควายแยกกันกับงัวละ ดอนนั้น มีแต่ตัวอ้วนอ้วน ย่างแน่ไปแน่ย่างแน่ไปแน่เนาะ นี่เด้ โอ้คือท้องเบ่งให้ตัวนี้ ว้าอิ่มขนาดเลยท้องเบ่งเบ่ง เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้มื้อนี้อันเขาอันเพิ่นว่ามันเข้าสาเพิ่นว่ามันแดดมันบ่อยากเมือได้ไล่เมือ กินหญ้าอยู่กลางทุ่งเนาะเฮาบ่อยากตีงเลยว่าซั่น เอ้าพุ่นน่ะหมาเพิ่นก็ดิ หมาก็มาแจมนำเลย แจมนำเลย โอ้ ใส่เบ็ดแล้วนะ ไปใส่เบ็ดใส่มองแล้วนะ โอ้คือโจอยู่อันนี้ พากันโจอยู่แท้นี่ โอ้ โอ้มื้อนี้มาหลายนะ ติดติดกันเลย มาติดติดกันเลยมื้อนี้ ฝูงใหญ่ฝูงยาว โอ้อย่ามานี่เด้ออย่ามาเหยียบเด้ออย่ามาเหยียบข่อยเด้อ อย่ามาเหยียบข่อยได้ <laughs> อย่ามาแถวนี้เด้อควายเอ้ย นี่เจ้าของ โอ้อย่ามานี่อย่ามานี่ อย่ามานี่อย่ามานี่ อย่ามานี่อย่ามานี่ โอ้กินน้ำ พากันกินน้ำพอดีลงลุยเลยเหรอ ลุยเลยลุยเลย โอ้โอ้ขึ้นมาไกลแท้ อย่าไกลเด้ออย่าไกลเด้อ อย่ามาไกลเด้ออย่าไกลเด้อ ไปไปไปขึ้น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  เออสวัสดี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 คอควาย ควายน้อยควายน้อยอ้า อ้าวอ้าวอ้าว มายังมายัง <laughs> อ้าวอ้าว กลับบ้านกลับบ้าน มุนเลยหูเลย มุนกุ๊บ พูนะมุนกุ๊บหู เห็นแต่ขี้ฝุ่น มุนกุ๊บเลย โอ้ โหโห มายัง มาแล้วกำลังมาแล้ว อีกฝูงกำลังมา โอ้ฝูงนี้มีแต่ตัวสูงๆเลย แต่ตัวสูงๆ แต่ตัวขายาวๆเลยตัวนี้ เอาคือหอหอเอาหอนเสียงแทนนะ หอนเสียงปานนั้น หมอลำแท้ โอ้เดินเรียงแถวค่ะขนาด เรียงแถวเลย เอามาอย่างบัดนี้แล่นไปใส่บัดนี้แล่นหาแม่บ่ แล่นหาแม่บ่ เดินเรียงแถวเลยพ่อ เอาอีกหมู่หนึ่งบัดนี้ หมู่นี้กำลังมา เสียงฮ้อนปาน เสียงอัน หมอลำแท้ ลงแม่แล้วอันนี้ คือแล่นออกไปทางนอกคือบ่แล่นเข้าในบ้าน ลงแม่แล้วบ่ ก็ฝูงนี้หลายขนาด กองไผ่เนาะฝูงนี้เนาะ ฝูงนี้เยอะฝูง โอ้ย่างเรียงแถว ไผวานบ่จักความมันเรียงแถวกันแท้ๆ พุ่นน่ะเจ้าของเว้าก็ยืนเบิ่งอีก ยืนเบิ่งเจ้าของอีกพุ่น โอ้เจ้าความป่านนี้แหละเนาะ โอ้ยลานลุดๆพุ่น มาแล้วมาแล้ว งัวงามติ มาแล้วงัวงามมาแล้ว โอ้ไม่แต่ตัวเบ่งเบ่งอ้วน ค่ะ เอาถ้าเอาคนเลี้ยงงัว
เอาพี่ขอถามนะอัน
อะไรคะ
ครับ เจ้าเป็นป้า
ตัวนี้บ่ลงขี้ตมละ โอ้บ่ลงน้ำละ บ่อยากลงน้ำตอนนี้
มันบ่ฮ้อน
มีแต่ขี้ตมมันนี่แมบน้ำขนาดแมบขี้ตม
ไปไปไป
แมบขี้ตม
เหยียบเสียกกันฮะ นี่แหละรถติด
เหยียบเสือกไปบ่ได้เด้อเนาะ
ผมเหยียบเสียกรถติดชนนั่นไปอยู่
เออ
รถมาหมู่เหยียบ
เสือกยาวเนาะ
มันหนักที่แหละฮะ เจ้า
เขาจะเทียบบ่
ที่ จะเทียบบ่
ตัวใดตัวตัวใด ตัวใด
เขาจะเทียบบ่
เออจะเทียบ โอ้ย
ผู้ได้เหยียบเสือก เสือกยาวเนาะ
ไปแล้วแม่
เสือกยาว
ไป
ไปเลยติ
หัวพ่อของฮอนด้า
อันนี้บ่
เออ
สามตัวนะบ่ อ่าสิเมื่อละเจ้าของควายควายเมื่อก่อนแล้วสัน อันที่หมูหลายๆที่หลายๆเนาะ
ของตู้ใจ
บ่
ตู้น่ะได้หลาย
โอ้ ฮะ อันนั้นเพิ่นไม่เพิ่นที่ขึ้นมานี้อยู่บ่ มาอยู่ หักสิโดนนั่นน่ะ รอสักครู่ ปลาทางอันเอาไม้ไปยังอ่ะนะ เอาไม้ไปยังอ่ะนะ
ยัน อาจารย์ต้นแบบนี้
โอ้ยานต้นมังมี
ลูกใหญ่ๆยันไว้
มังมีใหญ่บ่ โอ้ยานไว้มังมีใหญ่
ห้าร้อย
ฮะ
โลละห้าสิบบาทต้นแบบนี้
โลละห้าสิบบาท
อ่า
ใหญ่บ่ คนนั้นมีหอยเอาไปอันค้ำต้นมังมีว่าซั่น ไม่ใช่สีบ่ชอบกินมังมีเลยเนาะเพราะว่ามันติดมือเราเราเปล่า <laughs> โอ้ปอกให้อย่างดีบ่
บ่มีบ่มียาง
โอ้มังมีบ่มียาง ค่ะค่ะโชคดีค่ะ จ้า เมื่อบ้านละ ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า